ปทุมจังหวัดมหาสารคามกำลังสิไปต่ออำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมมื้อนี้บักลาได้ของขวัญชิ้นใหญ่นะครับเรียกว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่จาก แม่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะครับผมก็คือรถนะครับผมก็สิไปให้พ่อบอยเป็นคนเจิมให้นะครับ
สุดยอดไปเลยหมอลำรุ่นจิ๋วเสียงดีน้องกาฟิลใจเกินร้อย ที่ บอยศิริชัย ปั้นเข้าสู่เวทีใจเกินร้อยได้เกือบ1 ปีมีทั้งซิงเกิล โอละหนอฝันเอยและโชว์ร้องลำหน้าเวทีแม่แม่ติดตามเพียบ ล่าสุดมีแม่ FC ใจดีไม่ประสงค์ออกนามถอยรถป้ายแดงด้วยเงินสด มอบให้ กาฟิล เป็นของขวัญความเก่ง กาฟิลปลื้มสุดๆไปเลย น้องกาฟิลได้ให้พ่อบอยเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ใหญ่ใจดีใจดีที่มอบให้ก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน มีความสุขกาย กายสุขใจตลอดไปนะครับ กาฟิล ขอบคุณผู้ใจดีว่า วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นวันที่ได้รับของขวัญชิ้นใหญ่ คือรถครับอันดับแรกก็ต้องขอบพระคุณพ่อบอยแม่แอนที่ให้โอกาสกับหลาได้มายืนบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยถึงได้มีวันนี้ รถคันแรกกับอายุ 14 ปีแล้วก็ขอบพระคุณแม่ใจดี ไม่ประสงค์ออกนาม ที่มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้หลาโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ขอบพระคุณมากๆครับหลาสัญญาว่าจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองจะขยันร้องลำเป็นคนดีครับผมขอบพระคุณครับ
รถเก๋งคือรถอิหยังลูก
รถ SUV ครับ
ของพ่อคือบ่ฮู้มาก่อนคือบ่มาเว้าให้ฟังแหน่ผู้ใดคือสิใจดีคักแท้ ปาโธ
อยากให้พ่อไปขึ้นนั่งไปเจิมให้ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยเอามาให้มื้อนี้เป็นมื้อแรก
เมื่อวานนี้ครับพ่อ
โอ้เอามามื้อวานนี้
แม่นครับ
ครับเป็นไปล่ะ อายุจักปีแล้ว <laughs> ปวดปาโธ มาดีใจนำแด่ลูกชาย ลูกชายสิอันให้ไปเจิมรถให้ว่าซั่นเพิ่นว่ามีผู้อุปถัมภ์เพิ่นเมตตาสูงซื้อรถให้
ครับ
ต้องไปเบิ่งซะก่อนว่าเป็นรถแบบใดนะครับ ผมก็บ่ทันได้เห็นฮู้พร้อมกันนี่ล่ะพี่น้องไปทางใดล่ะลูก
ไปทางนี้ครับพ่อไปทาง
ตะเวนตกทางใดล่ะหึ ตะเวนออกตะเวนตกทางใดล่ะ ตะเวนออกตะเวนตกทางไหนผมก็หัวก็ฮู้คือกันเพิ่นว่ามีอันผู้ใจดีเพิ่น อุปถัมภ์
<laughs>
มีแม่ใจดีเพิ่นสนับสนุนว่าซั่นซื้อรถให้
หัวหน้า มายินดีกับลูกชายเนี่ย
ไส
ครับ
น้องกาฟิวพี่น้อง
โอ้อันนี้ก็ขึ้นหันหน้าทิศเหนือเนาะแม่นบ่เอาดีดีแล้วล่ะหันหน้ามาทิศเหนือก็ดีแล้ว
ครับ
MG นะครับ
ราคาหลายปานใดนี่ลูกรู้จักบ่
ประมาณ7-8ครับ
เพิ่นดาวให้ติ
สดครับ
โอ้เพิ่นซื้อสดให้ ป๊าด